เตรียมพร้อม ไอ้ทหารตำรวจเตรียมพร้อม โอ้โอ้ ผู้ชุมนุมผู้ประท้วงมาแล้ว เตรียมพร้อม เว้ย ออกไป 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 เฮ้ย เฮ้ย อยากตายใช่ไหม ออกไป โอ้ อ้า กูตายแล้ว ซอมบี้ หนีสิครับ อยู่ทำไม เอ้ย หยุดได้ คนร้าย หยุดได้ คนร้าย ไอ้พวกกูจะได้ไหม ฮ่า ตามไม่ทันหรอก ตามไม่ทันใช่ไหม เอ้ย ตำรวจคนนี้ ตามไม่เลิก ต้องเจอแบบนี้ ฮ่าฮ่า ไอ้ควาย ตายซะ โอ้ กิ๊กแป๊บ เออ กิ๊กเสร็จแล้วก็ไปดีครับ รอเขาเหี้ยอะไร โอ้โห ยังไม่ตาย ยังไม่เลิกอีก ตายซะ อย่า โอ้โห ง่ายๆ เอ้ย ตายแล้ว น้อย ผู้ชุมนุมมาแน่ ได้ ฮ่า ง่ายๆ เดี๋ยววิ่งกลับไปแป๊บ เจ้าหน้าที่กระจอกว่ะ ตายซะ ฮ่า ไอ้พวกควาย ตายซะ